สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามค่อยค่ำลงแลง มาฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องออดแอดออดแอดเด้ มื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ไปทางใดจ้า อยู่นาคือเก่า สาวตาดำว่าได้ยินบ่าวรันนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ปุ๋ยสาลีเด้มื้อนี้นะ เพราะว่าสาลีเฮาก็เริ่มยาวแล้วจ้า โตน้อยโตที่ปลูกนำหลังนั่น เดี๋ยวสาวตาดำสิพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงจ้า บรรยากาศดีดีมื้อนี้ แต่ละมื้อนะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้ มื้อนี้นะตะเว็นนั่นยังบ่ตกดินเทื่ออยู่จ้า เบิ่งเทิงฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ ทรงสิบ่มีฝนเด้มื้อนี้นะ บรรยากาศดีดีตอนค่ำมื้อนี้ เพราะว่าบ่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า เบิ่งข้าวเฮาก็เริ่มเขียวแล้ว เบิ่งผู้ๆๆ เขียวใกล้สิส่ำโตที่เขาเจ้าดำก่อนแล้วจ้า เริ่มแตกกอใบกอเฟื่อยเฟื่อยแล้วใบเริ่มกองแล้ว โอ้ ป๊า ผักบุ้งสาวตาดำก็ยาวจนเป็นเครือแล้วจ้า ผู้ เบิ่งๆ สาวตาดำสิตัดไว้ให้ปลากินก่อน สาวตาดำก็กินบ่ไหวจ้า เบิ่งแหน่ผู้ ปล่อยไว้หลายแล้วก็เป็นเครือละนึ่งละเนิดออกมา สิตัดส่งร้านค้ากับผู้ใดก็ปลูกง่ายง่ายเด้ผักบุ้งนะ อยู่นำหนทาง อยู่นำสิใดก็มี สาวตาดำเห็นนะ โอ้ย จั่งแม่นว่าหลายผักบุ้งอยู่พี้ สงสัยบ่มีแบ้บ่มีงัวกินบ่น้อ อยู่บ้านสาวตาดำนี่อึดคือหยังนี่เด้ อันนี้คือผักบุ้งที่ซื้อในมาหว่าน คันอยากได้ผักบุ้งนาก็บ่อึดจ้า นำแคมหนองพู้น คอฟฟี่ คอฟฟี่ แพนด้า ปลาเฮาก็พอได้กินผักบุ้งนี่แหละจ้า พอบ่เปลืองหัวอาหารปานใดเด้ นี่ มาหรือยังเนาะ บ่าวรันนี่เนาะ เห็นเขาเมือเอาอันปุ๋ยว่าซั่นเด้ ป๊า ค่ำมาแล้วก็เสียงเขียดนาเขียดตะแอกฮ้องสนั่นหวั่นไหว นี่ สงสัยเป็นนำข้าวอันเขียวงามละบ่ เขียดจั่งฮ้องหลายปานนี้ สาวตาดำสิเว้าให้ฟังเด้ ไปก้านเขียดมื้อน่ะม่วนม่วน คันฝนตกแล้วเตรียมโตออกไปคุบเขียดคุบกบโลด คักอีหลีจ้า สาวตาดำก็ว่าคันว่างมื้อใดสิมานั่งปิดใบมะเขือหมากอันบวบ ก็บ่มีมื้อว่างเลยจ้า นี่ๆ มื้อน่ะสาวตาดำเอามีดตัดเอากรรไกรน่ะหนีบออกได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเห็นผลจ้า ตอนนี้น่ะเป็นดอกอีกแล้วเด้ นี่ ดอกเพิ่นสิเริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ สมพอแล้ว หลายคนจั่งบอกสาวตาดำว่า สาวตาดำ ให้เด็ดใบมันออกเด้อ บักเขือน่ะ มันจั่งเป็นหมากดกว่าซั่น สาวตาดำลองเบิ่งแล้วจ้า เป็นดอกอีหลี ตอนนี้หั้นเริ่มเป็นหมากขึ้นอีกเทื่อที่สองที่สามแล้วจ้า สาวตาดำก็ถามว่าเพิ่นมาแล้วบ่น้อ ตั้งแต่เขาไปเอาปุ๋ย ผู้ๆๆ เห็นงมเงยงมเงยออกมาแล้วจ้า สงสัยมาฮอดแล้วก็แล่นเฮ็ดโลดเด้ เพราะว่าตอนนี้ก็ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว แต่ว่ามันบ่มีฝน มื้อนี้ก็เลยแดดส่องแหน่จักหน่อยจ้า ดุหมั่นคือหยังนี่เด้ โธ่ คือมาดุแท้น้อ ป๊าด พู้น อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว ผู้ ผู้ พู้น พู้น ใส่ปุ๋ยกะแล่น ใส่ฝุ่นกะแล่นบัดนี้
สบายดียามแลงครับผม
ป๊าด เมือเอาปุ๋ยแป๊บเดียวเนาะ
เมือเอาปุ๋ยแป๊บเดียว ปุ๋ยหมด ก็ถึงเวลาที่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับผม ถ้าไม่ใส่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่เจริญเติบโต เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ฝนตกตลอด
แม่นจ้า
วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยชวนสาวตาดำมาใส่ปุ๋ยนะครับ
นี่ ฟ้าวเร่งฟ้าวใหญ่ไวๆ ส่วนต้นใหญ่สาวตาดำนี่ จักว่าเป็นพิสังยอดแดง ทรงสิได้กินหมากย้อนอยู่บ่น้อ
ไม่กินก็ ต้นที่ได้กินก็กิน ต้นที่ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินนะครับผม เพราะว่าวันก่อนนี้
นี่
แม่ก็เอาวัวมาผูก แล้ววัวก็กินด้วยนะครับนี่
นั่น
อันนี้วัวกินนะนี่
ป๊าด นี่ สาวตาดำสิได้กินหมากมันอยู่บ่ทุกคน นี่
ทั้งวัวทั้งหมา หมาก็กิน วัวก็กิน
เบิ่งแหน่ อันส่วนต้นกองๆ นะ หมาเตะหักเบิดเลยจ้า
แต่ก็ได้อยู่ นี่อันนี้บ่ได้นะนี่ ตายแล้วนี่ นี่ บ่ได้นี่ ต้องมาแซมอีก
บ่ค่อยงามเนาะ
แม่น เอาสามเลยเนาะ
จ้า
เผื่อหมาน้อยมาเตะหักอีกนะครับ เดี๋ยวให้มันต้นประมาณเกือบหัวเข่าแล้วค่อยถอดออก
แม่น
ถ้ามันโตก็ไม่ต้องถอด
กันดีกว่าแก้
กันหมาน้อยเหยียบนะครับ
<laughs> กันไว้จักต้นสองต้นก็ดีคือกันเด้ สาลีน่ะกะสิปลูกคุ้มละสองต้น โอ้ย ลูกๆ สาวตาดำแล่นไปแล่นมาก้นนั่งเป๊ะหักปอก บ่พอสิได้กินหมากย้อนละอีแม่นะ
ต้องเขียนป้ายบอกว่าห้ามเหยียบต้นข้าวโพด
<laughs>
ไปใส่ปุ๋ยไปนี่
ไปจ้า
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกครับผม เป็นปุ๋ยคอกที่ผสมจุลินทรีย์
โอ้
มันก็เลยเป็นสีดำนะครับ
เบิ่งเนื้อมันแน่บ่าวรันนี่
ที่จริงอันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะ แต่เขาผสมจุลินทรีย์เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปให้มันเยอะ
อันนี้สาวตาดำอยากบอกว่าใส่ผักนะบ่เกิน 2 มื้อ สัดขึ้นบูดๆ งามอีหลี
งามนะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนิดนึง
จ้า ไป โอ้ย ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็มีความสุขคัก นาน
ใส่ปุ๋ยนิดนึงครับผม ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่พอดีนะครับ ประมาณนี้
จ้า
ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะกัดต้นข้าวโพดเรานะครับ
เดี๋ยวกกอันหมากสาลีน้อยมันสิเปื่อยเนาะ
แม่น เดี๋ยวให้มันโตเท่านี้ เดี๋ยวใส่อีก ใส่เรื่อยๆ ปุ๋ยนะ
ต้นใหญ่เฮานี่ใส่บ่แม่นจักเทื่อแล้ววะ บ่าวรันนี่
ใส่ แล้วก็ตอนที่มันจะเป็นฝักนะ ใส่อีกรอบนึง
อ๋อ
แม่น เพราะว่าหน้าฝนน่ะ ดินมันจะจืดเร็ว
จ้า
เราต้องใส่ปุ๋ยตลอดนะ
จ้า
ไม่เปลืองน้ำ แต่ว่าเปลืองปุ๋ย
จ้า
หน้าแล้งน่ะเปลืองน้ำ แต่ไม่เปลืองปุ๋ย หน้าฝนน่ะเปลืองปุ๋ย ไม่เปลืองน้ำ
โอ้ เพราะว่าใส่แต่ปุ๋ย ส่วนน้ำฝนตกลงมา ถ้าเฮาสิเอาน้ำมาหดพอดีเปื่อยพอดีจ้า
แม่น
ทุกมื้อนี่ก็ฝนตกอันเช้าแลงเช้าแลงมา มื้อนี้แหละเห็นอัน โอ้ สิตกอยู่บ่มื้อนี้เนาะ สาวตาดำเบิ่งอันบรรยากาศ คือว่าแจ้งจ่างป่างคักแท้
ลุ้นๆ จะได้กินบ่ บ่าวรันนี่ว่าจะชวนสาวตาดำทำสวนดาวเรืองอยู่
อยู่แถวใดเนาะ
ไม่รู้ ไม่มีที่ตอนนี้
นั่นเด้
สมัยก่อนบ่าวรันนี่เคยปลูกดาวเรืองนะ
ป้า
ปลูกดาวเรืองขาย ดอกแรกคือดอกละ 1 บาท
ดอกดาวเรืองนั่นบ่
แม่น ต่อไปก็คือ 2 ดอกบาท
อ๋อ
อยู่ที่ราคา คล้ายๆ หุ้นนี่แหละ ขึ้นๆ ลงๆ
จ้า
บ่าวรันนี่เคยปลูกดอกดาวเรืองขายนะครับ
ปลูกยากอยู่บ่ บ่าวรันนี่
ก็บ่ยากปานใด แต่ก็ยากอยู่
ครัวคือต้นนั้นหมากสาลีนี่บ่
แต่มันต้องใส่ปุ๋ยบ่อยนะ
อ๋อ จ้า เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนจะเอามาปลูก
เราปลูกไว้สัก 10 แถวก็ได้ขายนะ ดาวเรืองนะ
จ้า
คนซื้อตลอด
สาวตาดำกะเว้าหลายแล้ว เดี๋ยวซอยบ่าวรันนี่ก่อนจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ให้กินข้าวแลงนำได้มื้อแลงนะ <laughs> จักหน่อยว่าจักเฮ็ดพิสังยืนเว้าอยู่นั่นแหละ บ่มาซอยกันจักเทื่อ ผัดว่า เบิ่งซอยเพิ่นก่อนจังแล้วไวจ้า
เป็นอยู่บ่
บ่เป็นเด้บ่าวรันนี่
เอาเสียมขูด ขูด ขูด ไม่ต้องขุดนะ
จ้า
ถ้าขุดเดี๋ยวมันเป็นหลุม
จ้า
เป็นหลุมเดี๋ยวน้ำมันจะท่วม ขูด ขูด ขูดเอา เออ ขูดเอาถมปุ๋ยนี่
แนวนี้บ่
แม่น บ่ต้องก้ม จะเจ็บแอว
ว้า
บ่ต้องก้ม ขูดแฮงๆ ขูดหญ้าออกนำนี่ มันมีหญ้า ขูดออก เออ แบบนั้นแหละ นี่มันเข้าไปถึงก็เอาตีนเตะเข้าไปนี่
อ๋อ เฮ็ดจังซี่บ่ โอ้ โอเคจ้า
หาเสียมก่อน เสียมมีอันเดียวบ่
แข่งกันบ่ บ่าวรันนี่
โอ้ย บ่สู้บ่าวรันนี่หรอก
โอ้ <laughs> บ่สู้สาวตาดำดอก
เอาตีนเหยียบเนี่ย มันอย่างนั้นนะ ฝนตกมันสิไหลนั่นแหละ
จ้า เรียบร้อยเบิดแล้วจ้า ป้า เก่งอีหลีสาวตาดำ
อ่ะ บ่าวรันนี่นะวะ
บ่าวรันนี่พร้อมจ้า
เดี๋ยวมาเด้นี่
ช่วยกัน ช่วยกันจ้า
ตรงนี้ล่ะ ป๊าด บ่ปลูกอะไรบ่ตรงนี้น่ะ
บ่อนนี้บ่
เอาไว้เดินเล่นบ่
ก็คือว่างๆ อยู่ สาวตาดำว่ากันสิปลูกของใส่กะย้านลูกบ่มีบ่อนหลิ้น
เอาไว้เดินเล่นเนาะ มันรกหูรกตา
แม่นจ้า เบิ่งในผู้คันปลูกเต็มนี่กะเบิ่ง เครือบวบ เครือบวบกะท่วมหลังคาเถียงแล้วตอนนี้นะ
คือบ่มีดอนเดิน อ๋อ หญ้าขึ้นแล้วนี่
โอ้ย เพิ่นถืกน้ำฝนกับเพิ่นถืกฝุ่นนะ เพิ่นพืดพือขึ้นคักคือพี่สังได้หญ้านะ บ่าวรันนี่
ฝนตกแป๊บเดียวหญ้าขึ้นแล้ว
ป้าโต บ่าวรันนี่
ฮะ
ว่าแต่ค่ำได้ตอนนี้นะ
ว่าไงเอ่ย
สิกินหยังน้อ
พี่ชายเอาปลามาส่งอยู่ ปลานิลน่ะ
ปลานิลบ่
ไม่รู้ได้มาจากไหน มันตึกปลาอยู่เถียงปู่บ่
สงสัยเด้อ
เอาปลามาส่งสองตัว แล้วก็พ่อเอากลับบ้านแล้วตัวหนึ่ง
จ้า
ปลานิลไซส์เกือบโลเด้
บ่าวรันนี่สิกินแบบใด
สาวดำจัดเลย ต้มบ่ล่ะ
ต้มซดน้ำเนาะ
ต้มจะได้ซดน้ำ แต่ว่าปิ้งผัดมันแห้งเด้
จ้า
ต้มบ่
ต้มเอา
โอ้
นี่
เขี่ยหญ้าก่อน หญ้ายังหลาย วันนี้แดดร้อน ทำงานไม่ได้ครับผมวันนี้
<laughs> เพราะว่าฮ้อนบ่ฮ้อนกะเบิ่งจากเทิงฟ้า อันลิงตากผ้าอ้อมแดงจึ่งขึ่งอยู่จ้า
บรรยากาศดีแล้ววันนี้เนี่ย แบบมันไม่มืดนะ
แม่น ค่ำปานนี้ปกติสิมืดแล้วเด้ เพราะว่าฝนมาเด้ส่ำนี่นะ บ่าวรันนี่ แม่นจ้า ป๊า บ่าวรันนี่ สาวตาดำว่าต้นม่วงเฮานี่มันตายแล้วตัดถิ่มบ่
วันนี้ว่าจะตัดทิ้งอยู่นี่ เพราะว่ามันน่าจะไม่รอดแล้วแหละ เพราะว่ามันเหี่ยวลง เหี่ยวลง ตัวนี้ใบไม่เหลือสักใบเลย แม่น เพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูของการผลิใบ
แต่เสียดายค่ะ ปกติใหญ่ส่ำนี้แหละมันสิบ่ตายง่ายๆเด้จ้า ผัดมาบวมน้ำในหลังห้องน้ำ
ต้องตัดแล้วก็หาต้นมะม่วงต้นใหม่มาปลูก
หม่องเก่านี่บ่
แม่น เพราะว่าต้นนี้น่ะรากมันอยู่ลึกลงไปเป็นวาพุ้นนะ
จ้า
เพราะว่าบ่าวรันนี่ถมดินขึ้นมาเกือบ โอ้ เกือบเมตรกว่าๆ
โอ้
มันถมรากมัน มันเลยตาย
สมพอล่ะจ้า สงสัยฮากมันเน่าอยู่ลุ่มนะ ฮากมันเน่าแล้วมันก็สิยับยับขึ้นมาในลำต้น แล้วมันก็สิเปื่อยเด้แบบนี้นะ คือกันกับเฮาหว่านผักและน้ำหึมเหง้ามันจ้า เอาพร้ามาลงมือเลย คันสิตัดนะบ่าวรันนี่
ตัดปลูกใหม่
จ้า สาวตาดำก็ว่าสิไปเฮ็ดกินเลยเด้เมื่อกี้นี่นะ เดี๋ยวขนต้นไม้ดอกไม้ซอยบ่าวรันนี่ก่อนจ้า เพราะว่าสิเอาต้นม่วงต้นนี้ออก เอาไว้กะมันหกละล่าเด้ เอาไว้กะใบมันหล่นทั่วเบิดทีป อันนี้เดี๋ยวเฮ็ดเวียกซอยกันก่อน
เดี๋ยวงูมาอยู่นะ
แม่น หกหลายก็บ่ดีเด้ บ่อนอยู่บ่อนเซานี่
ตัดดอก
โอ้ ต้นนี้คืออยู่แน่นแท้บ่าวรันนี่
นี่เอาต้นอันนี้ ต้นนี้ออกนี่
ต้นผักสาวตาดำนี่บ่
ออกเลย
ป้า บัวละพาสาวตาดำกำลังงามเด้นี่นะ
โอ้ย ดอกแล้ว
ดอกแหละ
เออ
โอ้ สมพอล่ะ ป้า มาแต่ไสเด้ ลูกชายเพิ่นสะมางามแท้เนาะ
ไปเล่นน้ำฝนมาแต่ไส
คอฟฟี่ ฝนบ่ตกกะเปียกเบิดทีบบ่ลูกอันนี้
มันลงไปเล่นทุ่งนาพุ้นล่ะ
สงสัยมาแต่ลมสาวแท้ๆ โลด
เป็นหยังอะนะ เป็นหยัง
<laughs>
ฮะ เป็นหยัง คันบ่เนาะ คันบ่น้อยเนาะ คันบ่ ความเปื้อนหั่นนะ
มืด โอ้ย มืดตึ๊ดตื้อแล้วตอนนี้ เบิ่งในผู้ลูกๆ ก็แซวๆ อยู่
ไปๆ เฮ็ดเวียกเร็วๆ ออกเร็ว
บ่าวรันนี่ก็มาดุ มาดุยามค่ำจ้า นี่
ว่าแดด
ความดุความหมั่นนี่บ่ได้เว้าเลย สาวตาดำสิเว้าสู่ฟัง ตอนที่เพิ่นอันโทรไปจีบสาวตาดำแรกๆ ทำอิดนั่น ป้า เดิกเดือนเที่ยงคืนแล้วก็ยังยู้ดินถมเดิ่นอยู่เด้อจ้า
โอ้ย อายคนเนี่ยอย่าว่าเนี่ย
<laughs> อีหลีเด้นี่ สาวตาดำบ่ได้ตั๋วเด้นี่ โทรหาสาวตาดำ สาวตาดำโทรหากะ ป้า เฮ็ดพิสังอยู่เนาะ กินข้าวแลงอยู่ กินข้าวแลงละบ่ ว่าซั่น ยังขนดินอยู่อันเติ่งต่าง เติ่งต่างกับอาจารย์ก้ามาหลิ้นนำเพิ่นซะ <laughs> ป๊าด นี่ ตัดออกมาแล้ว แล้วก็สิซ่อมเป็นกลางน้อยๆ เด้จ้า
คนขยันเนาะ
คนดุคนหมั่น อ้าว กลางบักใหญ่ นี่ๆ สาวตาดำสิมาให้เบิ่งใกล้ๆ ว่าเป็นหยังมันจังตาย นี่ มันแห้งแฮงอีหลีเด้นี่นะนี่ มันบวมน้ำ จนมันอันเป็นอันเบาๆ เป็นไม้แห้งๆ บางๆ เลยเรียบร้อยละจ้า จะบ่ฮู้บ่เข้าใจ หากะตาย 2-3 มื้อนี่นะ แห้งไวคือพี่สัง คิดว่าเพิ่นสิคืนมา บ่คืนซ้ำ ตาเสียดายกกหมากม่วง พอได้กินหมากละเด้ เอ้ย ยายน้อย คอฟฟี่ มาแต่ไสนี่ลูกฮะ ป๊าด ผู้ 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 คอฟฟี่ เปื้อนเบิดเลยจ้า ตุ้งตุ้ยบ่เห็นแพนด้าเนาะ
แพนด้ามาแล้วบ่ มันไปเล่นนำกันบ่
สงสัยอยู่ บ่เห็นแพนด้ามาหาแม่เลยนี่ งอนแง่นก็บ่เห็น บ่แม่นพากันออกทางบ่ งอนแง่นกับแพนด้านะ
แพนด้ามาเร็ว
งอนแง่น งอนแง่นเร็วลูกเร็ว เห็นแต่ตองแตงงองแงงนี่ ป๊าด ดื้ออีหลีเด้อจ้า จักสิได้ยินเสียงสาวตาดำหรือได้ยินเสียงเขียดอันกว่ากันแหละตอนนี้นะ เขียดก็ฮ้องสนั่นหวั่นไหว เพิ่นมานั่งให้กำลังใจพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียก ไปเลยแม่คอฟฟี่ ไปขนฟืนนำพ่อละแม่ โอ้ย พูนมาสวัสดีอีหยังยามแลงบัดนี้ โอ้ มุมแมวคักแท้เด้ พูน คอฟฟี่น้อย เปื้อนคักคือพี่สังนี่ เบิ่งขนเพิ่นจ้า คอฟฟี่ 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 เดี๋ยวกวาดใบม่วงออกก่อนจ้า ปะไว้แล้วก็หกเด้นี่ ได้อยู่บ่
เรียบร้อย
แป้นคักปานหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวฟ้าขอลงมานะ ไปตรงนี้ก่อน ตุ้มตุ้ยกับยอกเดี๋ยวมันตุ้ย ต้องแต่งกินมันยังไง กินมันนี่ ต้องแต่ง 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 ต้องแต่งว่ะ โอ้ย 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 โอ้ย
มื้อนี้สาวตาดำก็พาทุกคนมากวาดเดิ่นบ้านจ้า เพราะว่าซุมื้อนี้แขกทางไกลไปหามาแว่ จักหน่อยเพิ่นมาแว่ว่า โอ้ย บ้านบ่าวรันนี่สาวตาดำคือมาฮกแท้น้อ พัดว่า ก็เลยพากันจัดแจงกวาดเดิ่นบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจ้า หมู่คู่บ่าวรันนี่เพิ่นก็มาหลิ้นนำหลายๆ เด้ช่วงนี้นะ นี่ กวาดให้แป้นแล้วก็คือว่าไคแน่ สบายหูสบายตาเด้ เพราะว่าช่วงนั้นหั่น เทิงต้นม่วง เทิงกกดอกไม้เต็มอยู่ในนี่นะ พอคนย่างเข้ามา โอ้ย คือมาฮกแท้น้อ เดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาเทื่อเดียวนี่ล่ะ เทื่อหน้าบ่มาแว่ดอก พัดว่า เดี๋ยวปัดกวาดให้แป้นสะอาดสะอ้างก่อนจ้า เฮ็ดฮกหลายงูสิเข้ามาเด้
ฮกอีหลีเนาะ
<laughs> ฮกอีหลี บ่ได้ฮกหลิ้นๆ เรียบร้อยจ้า แป้นสะอาดสะอ้างกะคักปานหยัง ผู้ใดอยากแวะก็แวะได้บัดนี้ แป้นคักแล้วเด้อ ผู้ใดอยากแวะลงมาชมวิว บ่าวรันนี่เพิ่นจัดให้เรียบร้อย บ่อนใดมันฮกกะถางกะขุดกะสะให้ ยังบ่พอบ่
จ้า
ไปไป พักไป สาวตาดำสิไปหาเฮ็ดกินแล้วได้นี่
จ้า จัดไปเลย
ค่ำแล้วก็หาพักผ่อนจ้า เดี๋ยวเมื่อยเด้ กวาดเดิ่นบ้านแล้ว สาวตาดำก็สิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนจ้า นี่ๆๆ ปลาที่ลุงใส่เบ็ดได้เพิ่นเอามาให้กะ บ่าวรันนี่เอาเข้าตู้ไว้ มันก็เจนตุ้ยแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้นะ เดี๋ยวไปคั่วมาต้มก่อน ป๊า โตละโลพุ้นเด้อจ้า นี่นะ บ่ได้น้อยๆ เด้นี่นะ อันนี้คือปลานิลในหนอง บ่แม่นปลานิลที่เขาเจ้าเอาหัวอาหารเกลือเด้ ปลานิลในหนองแบบว่าปล่อยลงธรรมชาติเลยจ้า น้อย น้อย นั่งลงลูก นั่งลง เร็ว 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 อย่าดื้อ ตองแตงง่อนแง่น อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ เบิง เบิง อีแม่ตีเบิง นั่งลงเร็ว
เสร็จหรือยังเอ่ย
ใกล้สิแล้วแล้วจ้า
โอ้ จะต้มใช่ไหม
แม่น
เดี๋ยวบ่าวรันนี่จะไปตั้งหม้อรอ
จ้า
ปลาตัวบักใหญ่เนาะ
แม่นจ้า บ่าวรันนี่
สงสัยขวิดเบ็ดเอาอยู่ที่เถียงปู่
สงสัย
<laughs> ปลาตัวบักใหญ่เนาะ ป๊าดโธ่
พ่อเอาเมือกะโตบักใหญ่
อ๋อ สองตัวบ่
แม่นจ้า
โอ้ ปลาสะนี่แซ่บไปเด้อนะครับ ตุ้งตุ้ยไปหากินหยังนะ ตุ้งตุ้ยขึ้นมาเลย
เลาะซ้ายเลาะขวาอยู่
อย่าหากินของคาวเด้อ ขึ้นมาเลย เอาให้แซ่บๆ เด้อ
จ้า
ปลาตัวใหญ่บ่แซ่บแล้วบ่ได้เด้อวันนี้นะ
แซ่บแน่นอนจ้า
เดี๋ยวจะซูดน้ำจนหมดหม้อพุ้นละ
ป๊าด คือว่าคือแท้
เพราะว่าได้ปลาร้านัวมาเด้
จ้า
กินสองเฒ่าเหมือนเดิมเนาะ
กินสองเฒ่าคือเก่า พ่อกับแม่กลับบ้านแต่เว็น มื้อนี้เพิ่นก็ได้ปลาใหญ่
แม่บ่ได้มาวันนี้นะครับ แม่ไปช่วยญาติๆ ดำนา
<laughs>
น้ำเดือดแล้วครับผม พร้อมแกงหรือยัง
ต้มจ้า
อ๋อ ต้มใช่ไหม เอาเลย
แม่น
กินแกงบ่อยวันนี้จนหลงแล้ว
<laughs> ยามใดกะแกงแกงแม่นบ่
เอาเลย
อ๋อ กะสิต้มเบิดนี่กะสิบ่เบิดเด้บ่าวรันนี่
ปลานิลใหญ่นะครับวันนี้ โอ้
สาวตาดำสิต้มเอาครึ่งหนึ่ง นี่
อันนี้ไม่ใช่ปลานิลเลี้ยงเด้อ เอาครึ่งหนึ่งบ่
แม่นจ้า
อีกครึ่งหนึ่งไว้ทอดพรุ่งนี้บ่
แม่น
โอ้ ยังเหลืออยู่นะครับผม
ไว้ทอดกินกับอันตำบักถั่วแซ่บคือกันเด้
บ่ จัดไป
ต้มปลาก็คือสิสุกแล้ว เดี๋ยวสาวตาดำปรุงก่อนจ้า นี่
แป้งนัวนิดนึง
แป้งนัวน้อยนึง
เอาปลาร้าแซ่บจากคุณยาย
แม่นจ้า
ริมเขื่อน โอ้ ใส่เยอะๆ เลย
บ่าวรันนี่
ฮะ
ต้มปลาแล้วสาวตาดำก็คิดฮอดตอนต้มปลาใส่ไข่มดแดงเนาะ
ไข่มดแดงไม่มีแล้วช่วงนี้
มันอันห่วยไปแล้ว
ต้องไปหาอยู่ลาวอย่างเดียวนะครับ
แม่นจ้า เดี๋ยวถ้ามากินต้มปลาอยู่ลาวนำกันใส่ไข่มดแดง
พุ้นละ ยามแลงพุ้นละ
<laughs> เรียบร้อย
แซ่บหรือยัง
อื้อหือ แซ่บอีหลีจ้า แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ใส่แป้งนัวเข้าไปแล้วแซ่บเลยเนาะ
<laughs> เป็นนำปลาแดกเด้บ่าวรันนี่
ไป ใส่ผักลงเลย ตักเลยครับผม โอ้ สีสันนะครับ อื้อหือ ขาดไข่มดแดงเนาะ
แม่นจ้า
เอาแค่นี้ก็ได้ครับผม ตามฤดูกาล มีมดแดงก็ใส่มดแดงนะครับ ไม่มีมดแดงก็ใส่น้ำเยอะๆ นะครับ
กินไปนี่แหละจ้า
<laughs> แซ่บคือกัน สองเฒ่าเรา
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กินข้าวด้วยกันครับผม
กินข้าวกับต้มปลาสองเฒ่าคือเก่าเด้มื้อนี้นะ
ต้มปลาบ่
แม่นจ้า
แม่นแกงปลาบ่ พรุ่งนี้แกง
<laughs>
เหลืออยู่สามตอน
กินปลาดีกว่ากินหมูอยู่เด้ สาวตาดำว่ะ
ปลาร้าแกแซ่บเลยเนาะ
ใส่ต้มปลากะนัวนัวเด้ปลาแดกนะ
ใส่แกงปลากะนัว
บ่าวรันนี่ ปลาแดกกับปลาร้านี่คือกันบ่
บ่คือ
บ่คือบ่ เป็นแบบใด
เอ้า สระแอกับสระอาไง
โอ้ย <laughs> ที่จริงนะ บ้านสาวตาดำน่ะสิเอิ้นปลาแดกเด้อจ้า
บ้านบ่าวรันนี่ก็เรียกปลาแดกคือกัน
แซ่บแซ่บ แจ่วแมงแคงเด้นี่นะ
บ่
แม่นจ้า
วันหน้าต้องไปขอขวิดเบ็ดเองแล้ว
พอได้ลุ้นเนาะ
แม่น พี่ชายไม่รู้ขวิดตอนไหน
หลังจากที่กินข้าวแล้ว สาวตาดำก็สิไปหาพักผ่อนก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า